ไปดูไลฟ์พี่แป้งฝากบอกนะคะมาจากพี่ลิต้าค่ะ
มาจากพี่ริต้าค่ะ อ๋อ น้องริต้าที่เล่นกับพี่แป้งด้วยใช่ไหมแสดงว่าน้องริต้าไลฟ์อยู่เหรอ
โอ๊ย พี่ลิต้าอยากอุ้มพี่แป้งสักครั้งหนึ่งในชีวิตเฮ้ยพี่แป้งพี่แป้งมาตามตูดชีวิตพี่แป้งอ้าวโอ๊ยเราจะตายแล้วมัวแต่ตามตูดพี่แป้ง
อะไรเหม็นคืออะไร
ตายตามพี่แป้ง
มีใครต้องการความช่วยเหลือไหม
ต้องการต้องการมาหาหนูหน่อยได้ไหมโอเทและสิ้นหวังกับชีวิตมากเลยอะพี่แป้งหนูอยู่นี่โอ้ยพี่แป้งเดินไปแล้วตายอีกแล้วอย่างน้อยหนูก็ได้อยู่ข้างๆพี่แป้งนะคะ ว้ายนี่อะไรจังหวะนี้ขโมยพี่แป้งอาศัยจังหวะชุลมุนขโมยพี่แป้ง
สงสัยตกใจหน้าพี่แป้งเลยตุย
ว้ายไปกับพี่แป้งพี่แป้งค่ะเชียวกินไก่มือพี่แป้งช่วยพี่แป้งไว้พี่แป้ง ขโมยพี่แป้งกันก่อนช่วยพี่แป้งแล้ว อะไรอะ พี่แป้งนี่ไปกี่โมงยังไม่รู้แต่ว่าขโมยพี่แป้งมาก่อน
หนีไปก่อน น้องบอกเดี๋ยวหนูจะช่วยพี่เองค่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะฟักฟักทอง
แต่หนูต้องวิ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะเอาพี่แป้งไปชุบค่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
โอเคเยี่ยม thank you
ผีกำลังจะเข้ามากินหัวพี่แป้งผีกำลังเข้ากินหัวเอื้อ นะคะอยู่กับเดอะแก๊งไปนะพี่แป้งดูมันจะก็เออตายพร้อมพี่แป้งนั่นแหละพี่แป้งช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยก่อนพี่แป้งช่วยหนูแล้วเว้ยเอาพี่แป้งตาย พี่แป้งช่วยหนูแล้วพี่แป้งตายเลยอะ